สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับเป็นการพบกันระหว่างทีมสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับทีมอันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนครับปัจจุบันแข่งไป ยี่สิบสี่ นัดมีอยู่ สามสิบเก้า คะแนนครับเปิดสนามสิงห์สเตเดียมพบกับโปลิศเทโรเอฟซีทีมอันดับที่สิบครับ
รายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มที่เจ้าถิ่นอย่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับ วันนี้มาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับ
ครับส่วนทางฝั่งของโปลิศเทโร เอฟซี ครับโค้ชรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชควันนี้ก็จัดระบบ สาม สี่ สาม เหมือนกันนะครับ เอาละครับผู้ตัดสินณัฐีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดเริ่มทำการแข่งขันครับ โดยในครึ่งเวลาแรกนะครับสิงห์เชียงรายเจ้าบ้ามาในเสื้อสีส้มกางเกงสีดำครับจะบุกจากซ้ายไปขวา ส่วนโปลิศเทโรครับเสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีขาวนะครับ แต่แต้มในตามหลังอันดับสามอย่างการท่าเรืออยู่ถึงเก้าคะแนนครับ จังหวะนี้ลุยขึ้นมาด้านข้างอาเตะสกัดแล้วยิงจังหวะนี้ติดแขนผู้ตัดสินยังไงเรียบร้อยเลยครับเป่าให้เป็นจุดโทษของสิงห์เชียงรายครับ แล้วแจกใบเหลืองด้วยครับคอนแดฮี
โอ้โหยังไม่ต้องขอดู วี เอ อาร์ เลยครับ ลูกนี้นี่ผู้ตัดสินอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุครับ
โอ้จังหวะนี้มันชัดจริงๆครับแล้วแขนนี่ไม่ได้แนบลำตัวด้วยครับ ลูกยิงของชัยวัฒน์ครับไปโดนแขนของคอนแดฮีครับยังไม่ถึงห้านาทีดีครับสิงห์เชียงรายลุ้นขึ้นนำเลยครับ เอาเลยครับบิลวิ่งเข้ามาแล้วยิงจังหวะนี้โอ้โหเสียบมุมเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับสิงห์เชียงรายออกนำไปแล้ว
โอ้นำเร็วครับ แล้วก็เป็นจังหวะเสียสมาธิของแนวรับของโปลิศเทโรนะครับ บิลโลซิมาครับ ไม่พลาดครับ นี่ท่าเก่งครับแน่
ดูครับวิ่งซอยเท้ามาแล้วแปรเลยเลยครับเสียบมุมครับแม่จังหวะนี้ ประสิทธิ์พุ่งถูกทางด้วยครับแต่ว่าไปไม่ทันครับ เอาเลยครับมาลุ้นจังหวะฟรีคิกของโปลิศเทโรครับกนกพลครับจังหวะนี้เปิดเข้ามาแล้วเตียโก้ได้มงชนคานครับโอ้โหจัดสามครับดราแกนยิงลูกนี้แม่มันข้ามคานออกไป
โอ้เกือบได้ลุ้นตีเสมอเหมือนกันครับ นี่ดูภาพช้าครับ เปิดมาในกรอบเขตโทษแล้วมงครับชูราป้าแม่น้ำหนักมันไปหล่นตรงคานครับ
ออกมาทางขวาครับวสันต์กลับไปพิธีวัฒน์ อ้าวสานุกรานจังหวะนี้ว่างเลยครับมองไกลแล้วหยอดมาให้กับบิวมงได้ด้วยครับแล้วแม่มันเบาไปหน่อยครับประสิทธิ์รับไว้ได้ โอ้จังหวะเกมบุกของสิงห์เชียงรายนี่น่ากลัวนะครับ ขึ้นมาแต่ละทีนี่ได้ลุ้นตลอดครับ หยอดลูกนี้วิ่งฉีกไปหม่งเลยนะครับบิวแต่ว่ามันหม่งไม่ถนัดแล้วเลยครับบอลมันมาย้อนหลังไปหน่อย
ทุ่มมาจังหวะนี้บ่งแย่งกันอยู่แล้วบอลเป็นของเชียงรายอีกแล้วครับหยอดยาวขึ้นหน้ามาอ้าวจังหวะนี้ปล่อยบอลครับแล้วบิลโรซิมาได้บอลไม่มีธงด้วยขอกลับหลังมาจังหวะนี้แล้วแป้เข้ามือครับไม่แรงครับลูกนี้พิธีวัฒน์
เปิดยาวขึ้นมาครับประสิทธิ์พดุงโชค เตียโก้มงเช็ดมาลูกนี้จะให้กับลีซอร์อาเตียโก้ถึงก่อนหลบมาหนึ่งคนเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ยังเซฟไม่ได้ครับสารานนท์
นี่นะครับเดี๋ยวดูภาพช้านะครับแตะสวยแล้วครับหลอกไปหนึ่งทีแล้วก็เปี้ยงครับโอ้โหแต่ว่าเบาเกินไปครับ
สาวุธอินแป้นเสียเหลี่ยมเลยครับดราแกนบอสโควิดครับจะเตะมุมลูกนี้ โอ้เตียโก้กับบรินเนอร์นี่ฟัดกันสนุกข้างในเลยครับดราแกนเปิดมาจังหวะนี้แล้วได้มงด้วยครับแต่ว่ามันไม่เข้ากรอบครับ
โอ้ไอแซคฮอนนี่ครับจังหวะนี้เกือบตีเสมอครับแต่ว่ามันผิดเหลี่ยมครับหม่งลูกนี้ ไม่เต็มศีรษะนะครับ
จังหวะขึ้นมงนี่มีเบียดกับธนศักดิ์คู่เดิมเลยครับ ค่อยๆพาบอลขึ้นมา แต่ไม่มีตัวจ่ายครับแล้วผู้ตัดสินณัฐีชูสุวรรณครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดเจ้าบ้านครับยังนำโปลิศเทโรอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอาละครับผู้ตัดสินณัฐีชูสุวรรณครับเป่านกหวีดให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลังครับ โดยครึ่งเวลาหลังนะครับสิงห์เชียงรายเจ้าบ้านในเสื้อสีส้มนะครับจะบุกจากขวาไปซ้ายครับ ไอแซคฮอนนี่ครับมาถึงธีรเทพเอาเลยครับธีรเทพ จ่ายขึ้นไปข้างหน้า ได้เปิดมาลูกนี้จะให้กับเตียโก้ได้หม่งด้วยครับแล้วเสียบเลยครับโอ้โห สามเหลี่ยมเลยครับเตียโก้ชูลาป้าหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับ
สุดยอดครับลูกนี้ต้องบอกว่าโอ้โห
ทีเด็ดจากลูกกลางอากาศเลยครับ ลูกครอสมาลูกนี้ของสนุกกรานนะครับ ทางด้านของสัญชัยครับ สัญชัยเปิดมาแล้วโอ้โหเสียบใต้คาเลยครับหลังจากย้ายมาครับ
อ้าวแล้วมีเช็ควี เอ อาร์ หรือเปล่าครับ
เดี๋ยวต้องดูครับว่ามีจังหวะอะไรครับ เดี๋ยวจะเช็คออฟไซด์หรือเปล่าครับจังหวะครอสมาของสัญชัยครับ เดี๋ยวดูในไลน์แล้วผู้ตัดสินว่าไง อ้าวโบกมือแบบนี้ยังไงครับเนี่ย
ไม่ให้ครับ
ออฟไซด์ครับไม่ได้ครับโอ้โหโปลิศเทโรยังนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ
โอ้เฮเกอร์ครับชูลป้าครับแม่
สิทธิโชค มาที่ควอนแดฮีครับจ่ายยัดเข้ามาโอ้ทำชิงกันสวยเลยครับดราแกนหน้าเขตโทษดราแกนแล้วลองยิงลูกนี้เบาเกินไปหน่อยครับตรงตัวสรานนท์
เบาหวงเลยครับโอ้ดูดินี่จังหวะลากเข้ามาแล้วแตะโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้เนี่ยมันก็ตรงตัวด้วยครับต่อให้แรงก็ไม่น่าจะผ่านมือเลยครับ
ทุ่มเข้ามาที่เตียโก้ เตียโก้ จับบอลไม่ดีแต่ว่าบอลยังไปเข้าเท้าณัฐพลตั้งป้อมแล้วเปิดลูกนี้ได้มงด้วยเสาแรกโอ้โห ยังติดเซฟสรานนท์ครับ
เนี่ยดูภาพช้าครับเปิดโค้งเข้าไปที่เสาแรกแล้วโมงลูกนี้ตรงตัวเฉยครับ
โอ้โหเทคตัวสะบัดสวยแล้วครับธีรเทพแต่ว่าคนนี้เยี่ยมกว่าครับสรานนท์ครับ
โอ้
หน้าเขตโทษเป็นของโปลิศเทโรครับจังหวะนี้เก็บได้ที่ธีรเทพ ไหลมาให้กับดราแกนดราแกน speed เริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับแต่ว่าเก็บได้ที่เตียโก้ไหลมาเอาเลยครับมีพื้นที่สุพจน์กระชากจี้เข้าเขตโทษแล้วสุพจน์ตั้งป้อมแล้วยิงลูกนี้ชนเสาออกครับไม่ได้ประตูครับสุพจน์
กองหลังเนี่ยก็คิดว่าอาจจะเปิดหรือเปล่าครับเปิดมุมกว้างครับแล้วสุพจน์มีจังหวะเนี่ยครับดูภาพช้าแล้วก็สับเลยครับชนเสาครับ
โอ้โหตะบันเต็มข้อเลยครับสุพจน์จดจำครับลูกนี้แต่ว่ามันเสาเหลี่ยมนอกครับ ดราแกนบอสโกวิดครับเปิดมาลูกนี้เอาลูกชาจอจ่อเลยครับข้ามคาน โอ้โหไอ้แซคฮอนนี่ครับเสียดายเลยครับเจ้าตัว
โอ้ไม่ถึงห้าหลาครับพลาดเฉยครับลูกนี้เนี่ยดูภาพช้าครับไปไหนกันหมดครับลูกนี้ให้วิ่งสอดมาคนเดียวแล้วแปะโอ้โหมันงัดใต้บอลครับ
โอ้โหธนศักดิ์ครับประกบอยู่ดีๆแล้วปล่อยให้ฮอนนี่วิ่งอ้อมหลังไปยิงครับประสานจ่ายขนานเส้นมาอ้าวหลุดเลยครับลูกนี้ขึ้นมาทางขวาข้างในมีบิวจ่ายมาลงนี้ได้ยิงอัครวินแล้วเรียบร้อยสองประตูต่อศูนย์ครับอัครวินสวัสดี
โอ้ต้องบอกว่าลูกนี้เนี่ยเป็นจังหวะยิงเน่งๆครับเป็นเกมสวนกลับนะครับและนี่ครับโปลิศเทโรทำไม่ได้โดนลงโทษทันทีครับ ต้องเช็คอะไรไหมครับจังหวะนี้
ขึ้น ครับขึ้นมาเนี่ยสองสามคนเท่านั้นครับเปิดมาลูกนี้ดีมากครับแล้วอัครวินโอ้โหแปรลูกนี้ ไม่ต้องเซฟเลยครับประสิทธิ์บอก มองอย่างเดียวครับไปไม่ทันครับตามไป สองศูนย์ แล้วครับ นาทีมาแปดสิบแปดนะครับอัครวินสวัสดี ประสิทธิ์เปิดยาวขึ้นมายังติดพิธีวัฒน์ครับ สกัดมาลูกนี้ปล่อยออกข้างไปแล้วผู้ตัดสินครับ เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับก็เป็นอันว่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร เอฟซี ไปสองประตูต่อศูนย์ครับ